เพลงพิณสวัสดีค่ะ
ได้เวลาไปแล้วนะคะ มาค่ะ
คุณนาย
โอ้
คุณนายจะไปเซ็นมานี่
ย สิไปใส่ไหมยาย ฮะ โอ้ยตายยา
โอ้ยจะไปขึ้นรถเหรอ่คะ
รู้จะไปใส
โอ้โอ้
คุณถ้ากระเป๋าอีหยังก่อน
ย อาซอ
คุณคุณ
อาซอโอ้จะไปเส้นทาน
โอ้ยเราจะไปเส้นทันครับพี่น้อง
อาซอจะไปเส้นเอาจะไปขึ้นรถแล้วเหรอ
สิขึ้นรถไปเส้นทันพร้อมบ่ได้เดี๋ยวนี้ว่าคือเป็นก่าวแต่เนาะ
มานี่มานี่มา
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ลูกนะ
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
เออเก็บโทรศัพท์ไปมาพี่ลูก
เอา
เดี๋ยวพ่อพ่อจะเอารถออกมาอยู่
อืมยังมาพี่ลูกมามา เฮ้ยพี่พี่ยังพี่ลูก
เดี๋ยวไปจะเอาเอา
มามามาเร็วมาเร็วโอ้ยเอาข้องแขนข้องแขนนำ
มามา เอาของแขนที่ละลูก
แต่ข้องแขนมาปุ้ย
เอ อ เอาใจแขนเออนั่นแหละ
เออ เออมามา ไปเลยแต่เวลาเนี่ยพี่น้องแต่เวลาสิเป็นละอืม
ก็เป็นอะไร เอ้า
เอ้า
จะดื่มที่เราไม่ยังขาวอยู่
มุนเบิดแล้วปวดกระเป๋า
ก็
โอ
กระเป๋ามีแต่นมกั้บแพมเพิร์ส
อืมเสียงรถกระดังดัง
เออ
อืม
เอ้ยเอาเอา
มุนเบิดแล้วกระเป๋าบัดนี้
รู้แบบเท่น่ารักสมาร์ท
เป ย
วันนี้จะไปช้อปปิ้งค่ะ
ก็เป็นก้าวแต่ว่าเดี๋ยวจะพาน้องเพชรพินไปรอเซ็นทรัลกันครับทุกคน
เดี๋ยวไปเส้นทันได้เพื่อนเออจะไปกินพักประสันจะบินเขาเรียกเส้นทันบ่ได้ไปเส้นทันโดนโดนพี่น้อง
ไปขึ้นรถไว้
จำบ่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดตอนใด
ไป
โมเมนต์บ่ได้ไปเส้นทันตั้งแต่ไปอันคุณบอกก่อนไปกับบี
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะ
เอาสะพายลูกสะพาย
พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว เราจะขี่รถไปเซ็นทรัลกันนะครับผมทุกคนเวียน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อืมเบิ่งเนี่ยจับมัมก็ยัง วะ เพลงพินมาถึงซิดเล่แล้วครับผมทุกคนผมพี่น้องพอซิดเล่แล้ว กำลังไปตักแนวคงแนวกินกันครับผม เดี๋ยวหนูรอที่นี่เหรอลูก <laughs> หาบอกว่า โอเคโอเคโอเค ตอนนี้น้องเพลงพินกำลังจะกินผักครับทุกคนกำลังจะกินผักครับพี่น้องตอนนี้ อืม ฟังนะ อ่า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 แฮนแฮนลูกแฮนอร่อยเลยน้องเพลงพินชอบผักบรอกโคลีครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้แม่นุ่นก็กำลังตัก ของมาให้น้องเพลงพินครับผมนี่สิ่งที่น้องเพลงพินกินได้ ว้าว